โอ้ย เอ้า โอ้ย สั่งของอีกแล้ว เงินหลาย
เอ้า
มีแต่สั่ง มีแต่สั่ง
สั่งก็สั่งเป็นหยัง สิมายากหยัง บ่ข่อยก็ข่อยสั่งได้เป็นหยัง แต่เจ้าไปเลาะเที่ยวข่อยก็ยังบ่เคยจ่มปานนั้น ห่วย
ไปหาแนวมากินนะไป หิวข้าว
โอ้
หิวข้าว
ย กูมาเงิดมางอหลายแท้เนาะ
ไป
มาฮอดกะใส่ข่อยหาข้าวให้กินโลดติ
เอ้า มันก็สวยแล้วก็หิวข้าวเนาะ ก็สิบ่ให้กินแน่ติ ไป
อะ แล้วบัดเจ้าไปเลาะเที่ยวเจ้าคือไปได้ เจ้ากินข้าวเจ้าคือว่าหากินเองบ่ได้
เอ้า แล้วข่อยสิมีเมียไว้เฮ็ดหยังคั่นนั่น ฮะ ลุก โอ้ยเนาะ เอ้ย หิวแล้ว ได้หยังกินเฒ่า มา แม่นหยังเนี่ยเฒ่า
เอ้า
ฮะ
ข้าวกับแจ่วหั่นตั๊ว
แจ่วนี่ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนี่ แจ่วถ้วยนี่ข่อยจำได้นี่
เออ ก็แต่อาทิตย์ที่แล้วหั่นล่ะ
โอ้
กินโลด
ย ให้กินแต่แจ่วนี่ติเฒ่า
เอ้า ข่อยกับลูกก็กินแจ่วถ้วยนี่เด้เฒ่า ข่อยกับลูกก็บ่ใช่ได้กินแนวอื่น
มันก็เกินไป เงินก็หามาให้ ให้กินแต่แจ่วเนี่ย
เอ้า
โอ้ยเนาะ
ข่อยกับลูกก็กินแจ่วคือกัน บ่ได้กินลื่นเจ้าเลย บ่ได้กินลื่นเจ้าเลย กินไปโลด บัดไปเลาะเที่ยวคือกินได้ กับหมู่น่ะ เขาพากินหยังก็คือกินได้เบิด บัดมาฮอดบ้านคือสิขัดกินนั่นกินนี่แท้เด้อเนี่ย
ก็กินนอกบ้านน่ะมันกินได้น้อยเดียว กินหลายบ่ได้ ย้านเขาว่า มาข่อยก็ต้องมากินข้าวอยู่เฮือนอยู่แล้ว เบิ่งนี่มีแต่แจ่ว
เอ้า
ผักอีหยังก็บ่มี
เอ้า
บัดซื้อของนะ พี่แหม พี่แหม
ข่อยก็กินจังซี่ล่ะ ข่อยก็กินจังซี่ล่ะ ข่อยก็กินคือกันกับเจ้าจังซี่ล่ะ ก็แจ่วถ้วยนี่ล่ะ ลูกก็กินอันนี้ ข่อยก็กินอันนี้ อย่าสู่จ่ม
โอ้ย แต่ว่าข่อยก็ไปหาหมอมา หมอเขาก็แนะนำเด้เฒ่า นี่ล่ะ ที่ข่อยไปถามหมอมา
มันหยังอะ
มันเป็นย้อนอันนี้ล่ะนี่
มันเป็นย้อนอีหยัง ย้อนแจ่วเนี่ยมันเป็นหยัง
ก็ข่อยไปถามเขาว่าเป็นหยังของข่อยเนี่ยมันคือบ่ค่อยแข็ง ข่อยไปหาหมอนั่นน่ะ หมอก็เลยถามว่าเมียน่ะเอาหยังให้กิน กินข้าวกับหยังแต่ละมื้อน่ะ ได้กินสารอาหารหยังบ่ ก็บอกว่าเมียก็เอาแต่แจ่วนี่แหละให้กินนี่ นี่แจ่วนี่แหละ หมอก็เลยว่า มันก็เป็นเพราะแจ่วนั่นแหละ กินแต่แจ่ว เอ็นมันก็หดสิ มันจะไปแข็งได้ยังไง หมอเขาว่าจั่งซี้ล่ะเฒ่า เออ ก็นี่ล่ะสาเหตุที่ข่อยเฮ็ดการบ้านบ่ได้ ก็มันบ่แข็ง ก็มันกินแต่แจ่วนี่เด้
มันเป็นย้อนแจ่วติเฒ่า เฒ่า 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ก็หมอเขาแนะนำมา
เดี๋ยวเฒ่า
ว่ามันเป็นย้อนแจ่ว ย้อนแจ่ว กินแต่แจ่วนั่นน่ะ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
โอ้ยเนาะ
ใจเย็นเฒ่า ใจเย็นเฒ่า
มื้อใดก็แจ่ว แจ่ว แจ่ว ก็สิโพดสิเกินไปดอก อิหยังล่ะนี่ แน่
ผัดกะเพราไก่
อ่ะ มีผัดกะเพราอยู่ก็คือบ่เอามาให้กินแต่ทีแรก เป็นหยังคือให้กินแต่แจ่ว
ข่อยก็ลองใจเจ้าเบิ่งว่าเจ้าสิกินแจ่วได้บ่ซั่นเด้
มันสิมาลองหยังทุกมื้อทุกคาบแท้ แจ่ว แจ่ว แจ่วนั่นน่ะ จังซี่แน่แม่ มันจังแข็ง มันจังโดแหม
เออ
เพิ่มเอ็นแน่แม่ เพิ่มเอ็น มีแต่เอ็นนี่นี่
เออ กิน กินอีพ่อ
โอ้ยเนาะ
กะเพราไก่ย่างแซ่บเลย